สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้นะครับเราจะมาทำการแกะกล่องนะครับสมาร์ทโฟนอีกรุ่นหนึ่งของ Vivo นะฮะที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับหลังจากก่อนหน้านี้เรามีปล่อยรีวิว Vivo V11 ไปใช่ไหมตัวนี้เป็นรุ่นน้องมันนะครับนี่มีตัว i อยู่ Vivo V11i นั่นเองนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 9,999 บาทนะครับส่วนรุ่นพี่นี่ 13,999 บาทตัวนี้ 9999 นะไม่ถึงหมื่นก็หมื่นทอน1บาทนั่นเองนะครับมาดูอุปกรณ์ในกล่องมาดูตัวเครื่องเลยดีกว่าว่าในกล่องให้อะไรมาบ้างนะครับตัวกล่องเนี่ยบอกก่อนเลยว่า เหมือนกับ Vivo V11 มากๆเลยนะครับแบบเดียวกันเลยดีกว่ามีแค่มีตัว i ข้างนั้นเองนะ และก็มีตัวกั้นมือถือหล่นแล้วก็มีเคสมาให้นะครับเคสนี่ผมก็ต้องบอกว่ามีเข็มจิ้มซิมด้วยนะเคสนี่ก็แบบเดียวกันเลยนะมีที่ปิดพอร์ต Micro USB ให้ด้วยนะเป็นเคส TPU นะครับอันนี้ถือว่าดีทำดี ตัวเครื่องนะครับ Vivo เขาส่งสีเดียวกับ V11 เฉยๆมาเลยนะครับก็เดี๋ยวจะตอนท้ายคลิปก็จะมี compare ให้นิดนึงนะครับว่ามันหน้าตาต่างกันยังไงขนาดเท่ากันหรือเปล่านะครับผมเปิดเครื่องไว้แล้ว ขอวางเครื่องไว้ก่อนนะเรามาดูอุปกรณ์เสริมกันก่อนนะครับมีหูฟังมาให้นะครับเป็นพอร์ต 3.5 ยังคงไม่ได้เปลี่ยนไปนะครับแล้วก็มี สายชาร์จนะครับเป็นแบบ Micro USB นะครับสายชาร์จเป็นแบบเดียวกันเลยกับ V11i กับ V11 เฉยๆนะครับแล้วก็อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับเป็นอะแดปเตอร์ Quick Charge นะครับ18 วัตต์นะครับ9โวลต์2แอมป์แบบเดียวกันเลยนะก็2รุ่นนี้นะครับมันสเปคใกล้ๆกันคือหน้าตาเนี่ยใกล้กันมากสเปคข้างในเนี่ยมีความแตกต่างกัน ในบางจุดเท่านั้นเองนะครับส่วนที่เหลือก็คล้ายๆกันหมดนะฮะราคาห่างกันก็ประมาณ 9,999 กับ 13,999 บาทนะครับมาดูตัวเครื่องนะครับ นี่คือ Vivo V11i นะครับเป็นรุ่นน้องนะครับของซีรีส์ V11 นั่นเองนะครับจุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือหน้าจอที่เขาเรียกว่า Halo Full View Display นะครับนี่ เป็นแบบว่าเป็นหยดน้ำเล็กๆนะครับทำให้ติ่งหน้าจอเนี่ย มันแทบไม่มีเลยแล้วก็หน้าจอเนี่ยเต็มนะครับหน้าจอ 6.3 นิ้วนะครับความละเอียด Full HD Plus นะครับนี่ จะเห็นว่ามันอยู่บนมือผมเนี่ยเหมือนจะถือจออย่างเดียวได้ซ้ำนะ เราปลดล็อกมาดูเห็นหน้า interface นะครับ เอาล่ะมาดูรายละเอียดของตัวเครื่องนะครับก็จะมีฝั่งนี้นะครับเป็นปุ่ม power นะครับตรงนี้เป็นปุ่มปรับระดับเสียงนะแล้วก็สีจะเห็นว่ามันเป็น gradient นะครับมันจะไล่เฉดจากบนลงล่างมันไล่ด้านขอบด้วยนะแล้วก็ด้านหลังด้วยนะครับฝั่งนี้ เป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะครับตัวนี้รองรับ2ซิมนะครับแล้วก็รองรับ micro SD card ด้วยนะครับก็ถือว่าดีทำการบ้านมาดีนะครับ ข้างหลังเห็นไหมเป็น gradient นะครับ gradient ข้างบนเป็นสีเขาเรียกอันนี้เขาเรียกสีเนบิวล่าใช่ไหมข้างบนก็จะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยเป็นสีม่วงใช่ไหมครับ ความเจ๋งของมันก็คือข้างบนก็เป็นสีน้ำเงินพอขอบบนเนี่ย ใช่ไหมพอขอบล่างปุ๊บเป็นสีม่วงเพื่อนๆคือดูแบบมันไม่ได้ไล่เฉดแค่ฝาหลังเดียวนะมันไล่เฉดทั้งเครื่องเลยก็ดูสวยดีนะครับตัวเครื่องข้างหลังมีความโค้งมนนะฮะจับถือสะดวกแน่นอนข้างหลังก็มีกล้องคู่มาให้นะครับกล้องคู่ตัวนี้นะครับความละเอียด16ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วข้างหลังอันนี้จะแตกต่างจาก V11 และ V11 เนี่ยจะไม่มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วข้างหลังเพราะว่าเซ็นเซอร์สแกนนิ้วเขาอยู่ใต้หน้าจอนั่นเองนะครับ ส่วนตัวนี้ด้านหน้าที่เป็น notch screen ตรงนี้เล็กๆเนี่ยที่มีกล้องหน้าความละเอียด 25 ล้านพิกเซลเลยนะครับ คือเป็นกล้องหน้าที่ความละเอียดสูงมากๆนะครับ แล้วก็คงได้เห็นพลังของมันไปบ้างแล้วในรีวิวของ V11 นะครับ ตัวนี้ V11i ก็ยังคงใช้ AI Camera เหมือนเดิม แล้วก็นี่เป็นความแตกต่างนะครับ จะเห็นว่าหน้าจอเนี่ย คือต้องบอกว่าขนาดโดยรวมมันห่างกันนิดนึง เพราะว่าตัว V11 เฉยๆเนี่ยนะครับ ราคา 13,999 เนี่ย มันหน้าจอ 6.4 นิ้วนะครับ ส่วนตัวนี้ V11i หน้าจอมัน 6.3 นิ้วนะครับ แต่ว่าภาพรวมเนี่ยเห็นว่าแทบไม่ต่างเลยดีกว่านะครับ ขนาดนิดเดียวจริงๆ แล้วก็สเปคข้างในนะครับ CPU นะครับของ V11i เนี่ยจะใช้ Helio P60 นะครับ เป็นชิปเซตของทาง MediaTek RAM 4 GB ROM 128 GB นะครับ ก็แตกต่างจากตัวนี้ที่เป็น Snapdragon 660 นั่นเองนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะครับ ตัวนี้มีใต้จอ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์สแกนนิ้วข้างหลังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของตัวคู่แข่งของมันเองใช่ไหม Vivo V11i เนี่ยนะครับ มันก็จะออกมาชนกับพวก Oppo F9 นะ Huawei Nova 3i โดยตรงนั่นเองนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ไปเล่นตลาดหมื่น up ขึ้นไปก็มี target ที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับสำหรับสมาร์ทโฟน 2 รุ่นนี้ V11 และ V11i นะครับ แล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับจะมีงาน Mobile Expo นะครับจัดที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับมีตั้งแต่27ถึง30นะครับคือพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับ Vivo ก็ไปออกโปรโมชั่นเช่นเดียวกันนะแล้วก็เขาบอกว่าลูกค้าที่ซื้อ Vivo V11 กับ V11i เนี่ยนะครับสามารถไปต่อคิวนะครับรับของรางวัลพิเศษนะครับมันจะเป็นสร้อยคอทองคำนะครับมีสร้อยคอทองคำให้ หรือว่าเป็นพัดลมไอเย็นอันนี้ก็แล้วแต่โปรโมชั่นเขานะครับก็แนะนำให้ไปลองหาลองซื้อกันได้แล้วก็ของแถมเยอะมากนะเท่าที่ผมเห็นโพลของแถมเขาเนี่ยอย่างน้อยคือมีกระเป๋าเดินทางแน่นอนนะครับได้ลากกลับบ้านกันได้เอาไปเที่ยวในช่วงปีใหม่ที่จะถึงนี้แน่นอนนะครับสำหรับคลิปแกะกล่อง Vivo V11i นะครับก็ประมาณนี้ก่อนนะไว้เดี๋ยวรอดูน้องแอมมาทำรีวิวตัวเต็ม หรือว่าอยากจะให้เราเปรียบเทียบ Vivo V11i กับสมาร์ทโฟนรุ่นไหนก็คอมเมนต์ไว้ข้างใต้คลิปได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ